คุณผู้ชมค่ะอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เมื่อกลางดึกเซ็นสัญญาเถ้าแก่น้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะคะ ต้องบอกค่ะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข่าวใหญ่ค่ะของวงการหมอลำนะคะ ที่น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ ได้มีโอกาสเซ็นสัญญากับเถ้าแก่น้อยหลังจากที่เราได้ยินข่าวนี้กันมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าเมื่อประมาณวันที่น้องไปถ่ายรายการค่ะที่หมอลำไอดอลนะคะ ได้มีการนำสัญญานี้ค่ะไปให้น้องเซ็นนะคะ แล้วก็เมื่อคืนค่ะได้มีการถ่ายเอ่อเมื่อวานค่ะได้มีการถ่ายซีรีส์นะคะ สาวน้อย The Series ซึ่งต้องบอกค่ะว่ากลางดึกค่ะได้ไปกันที่บ้านบอสโจและไปเซ็นสัญญาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทำไมแฟนคลับอย่างเราถึงดีใจค่ะ ต้องบอกว่าดีใจมากๆ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ สำคัญเลยนะที่วงการหมอลำค่ะได้มีโอกาสมีพรีเซนเตอร์นะคะ ถือว่าได้มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์เลยนะสำหรับวงการหมอลำ เพราะว่าเรามักจะไม่ค่อยเห็นเนาะเอ่อศิลปินที่เป็นหมอลำค่ะไปเป็นพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อย ซึ่ง อย่างที่เคยบอกไปค่ะว่าพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยในอดีตเนี่ยเคยอาจจะมีพี่นิชคุณอย่างเงี้ยมี เอฟ โฟร์ อย่างเงี้ยหรือว่ามีใครต่อใครมากมายนะคะที่เคยได้มีโอกาสเป็นพรีเซนเตอร์ตรงนี้ แต่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจค่ะอยากบอกกับเถ้าแก่น้อยเลยเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเถ้าแก่น้อยเนี่ยถือว่าเป็นบริษัทมหาชนจำกัดที่เอ่อเรียกได้ว่ามีผู้ติดตามค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีผลิตสินค้าเยอะแยะมากมาย สินค้าของเถ้าแก่น้อยเนี่ยส่งขายไปทั่วโลก ซึ่งต้องบอกค่ะว่า สินค้าที่ส่งขายทั่วโลกเนี่ยมีเอ่อมี จำนวนที่ค่อนข้างเยอะเนอะแล้วก็มีผู้รู้จักเกี่ยวกับเถ้าแก่น้อยเนี่ยค่อนข้างเยอะ แล้วสินค้าตัวนี้ค่ะเป็นสินค้าสาหร่ายค่ะที่คนไทยเองนะคะสามารถที่จะทำได้ในระดับที่เอ่อต่างชาติยอมรับ ดังนั้นแล้วค่ะ หลังจากนี้สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับแฟนคลับนะคะ เราอยากจะให้ทุกๆคนเนาะสนับสนุนน้องมากๆเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโรดทัวร์ค่ะ หรือว่าเป็นโรดโชว์ที่น้องจะไปออกคอนเสิร์ตก็ตาม หรือว่าจะไปทำอะไรก็ตามนะคะ ร่วมกันกับเถ้าแก่น้อย หรือถ้ามีผลิตภัณฑ์ของน้องอุ๋งอิ๋งเองค่ะ ที่เป็นรูปของน้องอุ๋งอิ๋งดิฉันสัญญาว่าดิฉันจะไม่ทิ้งนะคะดิฉันซื้อจะจะซื้อมากินแล้วก็จะเก็บไว้ นะคะ เพราะว่านี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเนาะพูดตรงๆว่า นอกเหนือจากการที่ว่าอะคำว่าอุ๋งอิ๋งได้เป็นพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยอ่ะมันก็ดีใจแล้วใช่ปะแต่ว่าถ้าเรายองลองย้อนกลับไปดูว่าคนที่ได้เป็นเท่าเป็นพรีเซนเตอร์เถ้าแก่น้อยอ่ะเขาเขาเลือกมาประมาณนึงนะ เพราะว่าก่อนหน้านี้น่าจะเป็นวงการแฟนดอมเช่นพวกเอ่อซีรีส์วายหรืออะไรต่างๆเนี่ยที่มีตลาดที่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆใช่ไหมคะแต่ว่าณชั่วโมงนี้ค่ะเขาเห็นแล้วค่ะว่าจริงๆแล้วศักยภาพหรือว่า potential ในการทำตลาดค่ะของวงการหมอลำเนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงมากๆเลยทีเดียว และอุ๋งอิ๋งเนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดีอีกหนึ่งคนค่ะในการที่จะนำมาประชาสัมพันธ์สินค้า ซึ่ง นี่ถือว่าเป็นก้าวแรกค่ะที่เป็นก้าวแรกที่สำคัญ เพราะดิฉันเชื่อว่าหลังจากนี้ค่ะสินค้าอีกมากมายแล้วก็หลากหลายค่ะก็จะเห็น ศักยภาพของน้องตรงนี้และดึงน้องค่ะไปเป็นพรีเซนเตอร์ในอนาคตรวมไปถึงงานไลฟ์สดต่างๆที่จะช่วยสร้างยอดเงินให้กับ ผลิตภัณฑ์และก็สินค้านั้นๆนะคะ ต้องบอกค่ะคุณผู้ชมค่ะนอกเหนือจากการที่ว่าบริษัทของเถ้าแก่น้อยค่ะเป็นบริษัทที่ได้รับความความยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นบริษัทที่มีสินค้าขายไปทั่วโลกแล้วนะคะ บริษัทเถ้าแก่น้อยเนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งบริษัทค่ะที่น่าสนับสนุนนะคะเพราะว่ามีจุดเริ่มต้นนะคะจากความฝันของเด็กค่ะที่ที่มีความฝันว่าตัวเองจะเป็นเจ้าของธุรกิจได้เนอะอย่างที่ใครๆเคยดูเนาะหนังเถ้าแก่น้อยนะคะไม่แน่ใจว่าชื่อเรื่องอะไรนะคะใครจำได้ก็สามารถมาแปะได้นะคะจำได้เลยว่าความฝันของของเถ้าแก่น้อยอะเทียบเคียงกับความฝันของน้องอุ๋งอิ๋งได้มากๆเลยนะคะของพี่ต๊อบเถ้าแก่น้อยวันนั้นพี่ต๊อบก็ ทำบนพื้นฐานของสิ่งที่คนไม่เชื่อว่ามันจะสามารถจะทำได้ นะคะว่าสาหร่ายเนี่ยหรอจะสามารถที่จะทำให้ คนทั่วโลกกินได้แล้วก็สามารถที่จะมาทำเป็นแผ่นแล้วก็ทำเป็นในลักษณะแบบนี้เพื่อที่จะเป็น snack และสามารถส่งขายได้เริ่มต้นค่ะจาก Factory หรือว่าเริ่มต้นจากโรงงานเล็กๆเลยจากการกู้เงินมานะคะแล้วก็มาทำสินค้าตรงนี้ซึ่งต้องบอกค่ะว่าเส้นทางของการที่กว่าจะมีบริษัท ยักษ์ใหญ่อย่างเถ้าแก่น้อยที่เป็นบริษัทที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยแล้วอะค่ะ สิ่งนี้มันสามารถเทียบเคียงกับความฝันของน้องอุ๋งอิ๋งได้ดีมากๆเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าอุ๋งอิ๋งก็เป็นเด็กที่มีความฝันค่ะเริ่มต้นชีวิตจากการร้องเพลงในตลาดนัดนะคะแล้วก็ผลักดันตัวเองมาจนเดินทางมาสู่นักร้องรถแห่ค่ะแล้วก็ หาเงินนะคะตั้งแต่เด็กๆเลยทีเดียวเหมือนกับพี่ต๊อบเป๊ะๆเลยอยากจะบอกพี่ต๊อบว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยใกล้เคียงมากๆจนวันนี้ค่ะความสำเร็จเติบโตแบบ exponential ค่ะหรือว่าเติบโตอย่างรวดเร็วเหมือนธุรกิจเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยน้องได้รับการการยอมรับในระดับโลก ในหลายๆพื้นที่แล้วก็หลายๆแฟนคลับแล้ว ซึ่ง ขอบคุณจริงๆค่ะที่ให้โอกาสเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะได้มีโอกาสมาเป็นเอ่อ global ambassador ในการที่จะผลักดันทำให้สินค้าของไทยค่ะไปในระดับโลกแฟนคลับอะซื้อกันเองอยู่แล้วค่ะพี่ต๊อบไม่ต้องห่วงเรื่องเรื่องการขาดทุนนะคะยังไงก็ได้ได้กำไรอยู่แล้วแต่ว่าสิ่งหนึ่งค่ะที่เราทำร่วมกันต่อจากนี้นั่นคือการนำสินค้าแล้วก็ความเป็นไทยค่ะไป represent โดยการใช้พื้นที่ของหมอลำซึ่งเป็นไทย pop culture ค่ะตรงนี้ในการที่จะนำเสนอให้ต่างชาติได้รับรู้ค่ะว่าจริงๆแล้วนะคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกถ้าคิดจะทำสิ่งใดแล้วนะคะสามารถที่จะประสบความสำเร็จแล้วก็ เอ่อเป็นอายุน้อยร้อยล้านได้นะครับเพราะพี่ต๊อบก็เคยมาออกรายการอายุน้อยร้อยล้านด้วยนะคะที่ฉันได้มีโอกาสได้ดูถือว่าเป็นเทปที่ได้รับแรงบันดาลใจมากๆนะคะเป็นอีกหนึ่งเทปค่ะในตำนานที่มีคนดูเยอะมากๆค่ะวันที่พี่ก้องเนาะไปสัมภาษณ์พี่ต๊อบเนาะวันนั้นซึ่งเราก็ได้เรียนรู้ค่ะจากเส้นทางชีวิตนะคะแล้วจนมาถึงวันนี้รับรู้เลยว่าว่าชีวิตคนเรามันต้องต่อสู้ซึ่งเมื่อไหร่ที่คุณต่อสู้แล้วเมื่อคุณมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้คุณก็จะสามารถประสบความสำเร็จในเส้นทางของธุรกิจแล้วก็โลกของความเป็นจริงได้ซึ่งต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับน้องอุ๋งอิ๋งมากๆแล้วก็ขอขอบคุณพี่ต๊อบเถ้าแก่น้อยมากๆที่เลือกน้องอุ๋งอิ๋งนะคะในการที่เป็นพรีเซนเตอร์ในครั้งนี้แล้วก็อยากที่จะให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์แบบนี้ตลอดไปเพราะว่าเมื่อไหร่ที่น้องดังก็แปลว่าสินค้าขายได้แล้วก็ช่วยกันผลักดันความเป็นไทยแบบเนี้ยความเป็น Thainess นะคะที่ต่างชาติต่างหลงไหลแล้วก็นำพาสินค้าไทยในอนาคตหวังนะว่าจะมีสาหร่ายรสรสอะไรรสที่น้องอุ๋งอิ๋งชอบอย่างเงี้ยที่เป็นแบบอีสานอีสานหน่อยๆอะไรเงี้ยเราเชื่อว่าสิ่งนี้มันน่าจะทำให้คนต่างชาติหยิบจับสินค้ามากยิ่งขึ้นได้ด้วยถ้ามีเพลงที่มันเป็นเพลงหมอลำที่ขายคู่กันกับความเป็นสาหร่ายเถ้าแก่น้อยดิฉันก็เชื่อว่านี่น่าจะทำให้สินค้าขายได้แบบเติบโตได้อย่างรวดเร็วมากๆเลยทีเดียวยังไงก็เป็นกำลังใจให้นะคะไม่ว่าจะทุกฝ่ายยังไงก็ขอให้เส้นทางต่อจากนี้ค่ะประสบความสำเร็จและเป็นที่หนึ่งในใจของคนไทยทุกคนและก็คนทั้งโลกได้นะคะ See you.